สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับยายแดงอีกแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อสองมื้อบ่นึงหันยายแดงก็พักสายตาเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งอัน YouTube หลายน้ำตามันไหล <laughs> พี่น้องเอ้ยมื้อนี้อากาศก็บ่ดีดอกพี่น้องฝนตกยายแดงก็คืออยากกินข้าวต้มอาหารให้มันครบห้าหมู่มีทั้งตับทั้งหมูมีทั้งข้าวโพดใส่สารพัดที่อยากกินเนาะค่ะเนาะ กะอันใดมีอันดีต่อสุขภาพเฮาก็กินจั่งซี้นะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องหิมาเว้าหลายใหญ่ห่างลุยตัวบัดทีนี้พี่น้องใส่อันผักหลายๆขิงหลายๆใส่เทิงกุ้งนำเด้พี่น้องอยากหยังก็ใส่ไปจั่งซี้นะใส่ขิงพร้อมใส่ไข่นำหน่วยหนึ่งใส่ข้าวโพดนำหน่วยหนึ่งโอ๊ยข้าวต้มรวมมิตรไปซะโอ้ไข่อย่าแตกเด้อไข่อย่าแตกเด้ออยากหยังก็กินจั่งซี้นะพี่น้องฝนตกอากาศน่านอนบรรยากาศน่าเสียตัว นอนนะบ่เป็นหยังเด้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องคันแม่นยายแดงเฮ็ดก็บ่ผิดหวังแล้วพี่น้องมื้อวานพี่น้องเอ้ยลาบหมูสุดยอดเลยมื้อวานนี่พี่น้องเดี๋ยวอันสิเฮ็ดคลิปให้พวกเจ้าเบิ่งยามใดข้อยก็ลืมแหมพี่น้องเดี๋ยวให้คิดอยากอีกก่อนบัดทีนี้สิเฮ็ดทุกขั้นตอนให้เบิ่งผู้ใดเอาไปเฮ็ดนำแต่กี้ยายแดงเฮ็ดขายตั่วแต่อยู่เมืองไทยยายแดงขายของตลาดนัดนำพี่น้องโอ้ยสุดยอดอากาศก็หนาวจั่งซี้กินข้าวต้มร้อนร้อนกินก็บ่อยู่ท้องเดะนี่พี่น้องแต่ว่าก็กินให้มันอาหารครบห้าหมู่ไปจั่งซี้นะตับมันก็เหลืออันจากอันเฮ็ดลาบมื้อวานแซ่บพี่น้องใส่พริกไทยหลายๆแต่ข้าวโพดลงไปนำสำหรับเสื้อยายแดงอันติดขัดอยู่เมืองไทยอยู่หน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแต่มันมาแล้วเดี๋ยวยายแดงสิฟ้าวมาแจ้งว่ามีชื่อผู้ใดแหน่ยายแดงมีรายชื่อแล้วล่ะจ้ะ ก็ FC อยู่ในนี่ล่ะจ้ะ ยายแดงสิให้สำหรับผู้ที่เพิ่นแชร์วิดีโอยายแดง แล้วก็แชร์ดูๆ คอมเมนต์ดูๆ จั่งซี้นะพี่น้อง FC ตัวจริงก็ยายง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ ก็อันให้มีรายชื่อแล้วล่ะพี่น้อง ก็มีแต่ FC ทางบ้านเฮา หลังจากประกาศเรียบร้อยแล้วก็สิได้ขออันที่อยู่เพิ่นจั่งซี้นะพี่น้อง กับให้เพิ่นติดต่อในทางอันเฟซบุ๊กจั่งซี้นะพี่น้อง เฟซบุ๊กเจ๊แดงไส้กรอกอีสานเจ้าเก่าเจ้าเดิมจั่งซี้นะ ให้ยายแดงเรียบร้อยหยังแล้ว ยายแดงสิประกาศเป็นทางการอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้าเด้อ เอามาพี่น้อง บัดทีนี้ลุย อากาศฝนก็ตกพี่น้อง คิดอยาก ว่าแม่นหยังหรอก ข้าวต้มเพื่อสุขภาพ ยายแดงก็สิไลฟ์สดอยู่ไวๆ เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอกำลังใจ FC ทุกคนเนี่ยเด้อจ้า มาเบิ่งมาแยงซอยกัน <laughs> เพราะมันสิตกฮ้านตกเวทีบ่ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ นะพี่น้อง เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไป เมื่อยเฮาก็เซา คร้านเฮาก็เซา หมั่นเฮาก็เฮ็ด แม่นสิเป็นผลสำเร็จหรือว่าผลบ่สำเร็จ เฮาก็เฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานเฮาเบิ่งจั่งซี้นะ สำหรับยายแดงเหรอวะ พอได้ม่วนๆ ม่วนไปมื้อๆ เครื่องตับ ตับ ข้าวโพด กุ้ง หมูสามชั้น คลิปนี้กินไปคุยไปเด้อพี่น้อง อาจสิช้าแหน่ แต่ว่ายายแดงก็ไปเยี่ยมไปยามซุคนเด้อพี่น้อง ว่างน้อยว่างหลายจั่งซี้นะ คันบ้านใดเห็นหน้ายายแดงใหญ่ๆแผ่ๆเรียบร้อยสัดเสร็จแล้วพี่น้อง ใจแลกใจกันไป สำหรับผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่งคลิปยายแดง มาแวะกินน้ำกินในบ้านยายแดงก็ขอให้เบิ่งคลิป 5 นาทีขึ้นแหน่เด้อจ้า เพราะว่าบ้านเราหรือว่าบ้านคุณสิบ่ได้ติดสแตมป์กันจั่งซี้เนาะจ้าเนาะ แต่พัดออกจากบ้านบ่สะดวกมานี่นะพี่น้อง ได้ประสบการณ์หลายอย่าง ได้เห็นได้ฮู้หลายอย่าง ได้ประสบการณ์หลายอย่าง ผู้นั้นผู้นี้แหน่จั่งซี้นะพี่น้อง ผู้นั้นพาไปหั่น ผู้นี้พาไปนี่ ม่วนไปมื้อๆ คุยกับผู้นั้นแหน่ คุยกับผู้นี้แหน่ เว้าจาหัวม่วนๆกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิไปไลฟ์สดให้พี่น้องเห็นอยู่โรงงาน อากาศก็บ่ดี จอบอยู่พี่น้อง จอบมื้ออากาศมันดีอยู่ อยากให้พี่น้องเห็นว่าเขาเจ้าเฮ็ดการเฮ็ดงานจั่งใดซี้นะ เขาเจ้าก็เฮ็ดงานลำบากคือเฮาล่ะพี่น้อง บ่ได้สำบายหรอก เขาเจ้าก็หากินคือบ้านเฮาอะ ฝรั่งก็ได้ ค่าครองชีพมันแพง จั่งไปถามมันคนงานอยู่อันบ้านเนี่ย เฮ็ดงานอาทิตย์ชนอาทิตย์ เขาก็บ่ได้มีเงินเด้พี่น้อง ฝรั่งก็ได้ เขาว่าไหนสิค่าอยู่ค่ากินค่าช้อปปิ้งเขาแต่ละอาทิตย์จั่งซี้นะพี่น้อง ยิ่งผู้ใดคันมีครอบครัวนี่นะ ลูกเต้าอีก แซ่บพี่น้อง ตับพร้อม แต่ใหม่ๆ อะ ยายแดงมาอยู่ มาแรกๆ นะพี่น้อง สิเว้าให้ฟัง ยายแดง บ่เห็นคนไทยอยู่ อยู่ได้ประมาณปีกว่าปี 8 เดือนสิกลับเมืองไทย สิกลับเมืองไทยไปแก้หมันนี่ล่ะ แล้วไปพ้อคนไทยโอ้ยดีใจว่าซั่นพี่น้อง มาอยู่ใหม่ๆ1 ปี 8 เดือน บ่พ้อคนไทยจักคนพี่น้อง มื้อนั้น ไปวิ่งหยิบ พ้อคนไทย อยู่ใจว่าซั่น แล่นตุ่มแล่นโฮมเขา ถามกันละบัดนี้อยู่หม่องใดไปจั่งใดมาจั่งใดจะมาโดนปานใดอันนั้นอันนี้โอ้ย ฮู้จักกันตัวบัดที่นี่ก็ไปมาหาสู่กันตัวบัดที่นี่ จากหนึ่งก็กลายเป็นสองจากสองก็กลายเป็นสาม จับกลุ่มกันบัดที่นี่ จับไปจับมาเอาไปเอามาเรียนรู้กันอันนั้นนี่แล้ว หนีไผหนีมันพี่น้อง <laughs> ซุมื้อนี่บ่ย้านคนไทยพี่น้อง เห็นคนไทยแล่นหนี เขาเจ้าเพิ่นว่าโบราณเพิ่นว่า คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าคือว่า อันนี้เว้าถึงตัวยายแดงเด้อ บ่ได้พาดพิงผู้อื่น แล้วเป็นข้ามาอีก <laughs> เดี๋ยวด่ามากันเยอะ โดนๆไปหากันเทื่อนึงอ่ะพี่น้องมันจังดี แซ่บคัก คลิปนี้ก็บ่มีหยังหรอกพี่น้องกินไปคุยไป เว้าหัวนัวม่วนกันไป จักแซ่บบ่แซ่บกินจนหมดถ้วย ฝนก็ตก แซ่บ อิ่มเนี่ย อิ่มพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มาเว้าจาหัวม่วม่วน เว้าไปกินไปคุยกันไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ผ่านไปผ่านมาก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ข่อยไปหาเจ้า เจ้ามาหาข่อย ข่อยไปกินข้าวบ้านเจ้า เจ้ามากินข้าวบ้านข่อย จั่งซี้นะพี่น้อง จั่งซี้ล่ะ เฮาก็ดูแลกันไป จับมือกันย่าง เมื่อยเฮาก็พัก เหนื่อยเฮาก็เซา มีแฮงเฮาก็เฮ็ดต่อ จั่งซี้นะพี่น้องเนาะ คันเฮาไปซีเรียสกับมันหลาย เฮาก็สิปวดหัวมัวเกล้าเป็นประสาทตั๊วพี่น้อง ปล่อยไปแบบสบายสบาย หากเราจะคบกันไป จั่งซี้นะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ พอได้ล้มหายตายจาก ยังว่าได้มีคลิปไปให้ลูกให้หลานเบิ่ง ให้ลูกให้เต้าได้เบิ่ง พอได้หัวนัวม่วนไปจั่งซี้นะพี่น้อง โอเคพี่น้องเนาะ คลิปนี้ยายแดงก็ขอลาไปก่อนจ้า บาย